เวลาที่เปลี่ยนหินใหม่นะครับ หินเจียนะครับ เครื่องเจีย มันจะมีการส่ายนะครับ อาจจะมีการส่าย เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเบอร์ตามที่ต้องการนะครับ เบอร์หยาบเบอร์ละเอียดนะครับ เราจะทำยังไงเราจะแก้ไขด้วยการกรีดหน้าหินนะครับใช้ตัวกรีดหน้าหินกากเพชรนะครับ ก็ใส่เข้าไป เพื่อให้หน้าหินเรียบนะครับ ก็ล็อก นะครับประมาณนี้นะครับ กันกระเด็นไปฝั่งนู้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กรีด ลง กรีดเข้า นะ เป็นอันว่าเสร็จนะครับอันนี้ก็จะได้หน้าหินเรียบแล้วนะครับ เตรียมพร้อม ที่จะเจียงานเจียเพลท หรือจะเจีย พันเจียพินต่างๆนะครับ เป็นพันเป็นพินต่างๆปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ safety ต่อกันเลยนะครับ นะ